สวัสดีครับ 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 ก็วันนี้นะครับสิ่งที่จะมาพูดเลยมันมีเรื่องราวเยอะแยะมากมายนะครับ แต่สิ่งที่อยากจะบอกเลยคือมันเป็นส่วนที่จะสร้างอนาคตให้กับทุกคนได้นะครับ หลักๆแล้ว การที่จะมาบอกสูตรสำเร็จนะครับ เป็นอะไรที่เขาหวงแหนกันมาก แต่สำหรับวันนี้นะครับ ผมจะมาเปิดเผยเคล็ดลับให้กับทุกคนรู้ ในนี้มีใครบ้างครับ ที่อยากเปิดโรงเรียนสอนตัดผมในอนาคต ถ้ามีนะครับตั้งใจฟังให้ดี สิ่งนี้คือสิ่งที่จะปลดล็อก และนำคุณไปสู่อนาคตที่ดีกว่าเดิมแน่นอนนะครับ หลักๆแล้วในการทำงานของผม ผมยึดหลักอยู่สามสอในการสอนนะครับ ไม่เกี่ยวกับร้านตัดผมเลย ยึดหลักอยู่สามสอสอแรกคือ สนใจ วันแรกที่เราเจอกัน เราต้องมีการปฐมนิเทศ ละลายพฤติกรรม เราต้องสนใจว่า ใครคนไหนมาจากตรงไหน ทุกคนโตมาไม่เหมือนกัน แต่ละคนมาในแบบที่ไม่เหมือนกันนะครับ เราต้องสนใจเขาก่อน อันดับแรกคือละลายพฤติกรรมเพื่อ จะทำให้เขาเชื่อในสิ่ง ที่เราบอก และทำในสิ่งที่เราสอน นั่นคือ step แรกในการทำงานนะครับ ของผมคือเราสนใจเขาก่อน หลังจากที่สนใจเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ละลายพฤติกรรมทุกคนโอเคหมดอะไรหมดนะครับ ก็จะเป็นการใส่ใจ ใส่ใจคือเขา ตั้งใจมาเรียนตัดผมกับเรา เพื่อจะไปประกอบอาชีพในต่อต่อไป ฉะนั้นเราต้องใส่ใจเขานะครับ ใส่ใจเขาในที่นี้คือ ไม่ว่าจะเป็น ลักษณะการคุย การเป็นอยู่ การอยู่ในห้องเรียน การคุยกับเพื่อน หรือการคุยกับอาจารย์ ตรงนี้สำคัญนะครับ สิ่งที่ทำเขาไปต่อได้ไม่ได้อยู่ตรงนี้เลยนะ อยู่ที่อาจารย์แต่ละคนจะใส่ใจเด็กได้มากเท่าไหร่นะครับ โรงเรียนของผม มีอาจารย์ทั้งหมดสี่ท่าน ผมจะสอนอาจารย์ทุกคนว่า ทุกคนจะต้องมองเขาไม่ใช่ลูกศิษย์นะครับ ทุกคนต้องมองเขาเป็น พี่เรา เป็นน้องเรา เป็นครอบครัวเรา เป็นนายจ้างเรา อ่ะ เดี๋ยวมันจะมีจุดที่จะไปต้องมองเขาเป็นนายจ้าง ตรงนี้สำคัญนะครับสำคัญสำคัญมากๆในการทำงานของ บริษัทหรือรูปแบบในการที่มันจะโตขึ้น ถ้าเราสอนนักเรียนแค่คนเดียวนะครับ อะไรก็ได้สำหรับผมนะ มันง่ายมาก ถ้าคอร์สหนึ่งคุณมี ยี่สิบถึงสามสิบ คนต่างที่มาล่ะ คุณจะต้องละลายพฤติกรรมอาจารย์ด้วยนะครับ ไม่ใช่ละลายพฤติกรรมแค่นักเรียน อันนี้คือสูตรความสำเร็จของการที่เราจะ ทำงาน กับในรูปแบบการสอน การสอนไม่เหมือนการบริการลูกค้าตัดผมนะครับ มันจะเป็น step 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 by step ซึ่งตรงเนี้ยจะต้องใส่ใจรายละเอียด ผมถึงต้องมีสอที่สองขึ้นมา อย่างเช่นการใส่ใจรายละเอียด เด็กทุกคนนะครับ เริ่มพร้อมกันไม่มีพื้นฐาน อันนี้ยกตัวอย่างเคสง่ายๆเลยนะสำหรับคนที่ในอนาคตจะเป็นอาจารย์สอนตัดผมนะครับ คุณต้องใส่ใจเลย คนนี้ติดตรงไหน คุณต้องแก้ไขปัญหาให้เขา ทุกคนที่ลงตัดแล้วในที่นี้นะครับ ทุกคนเคยติดขัดปัญหาหมด บางคนติดหลังหู บางคนติดท้ายทอยน่ะนั่นแหละ คุณต้องใส่ใจเพื่อปลดล็อกเขาให้ได้ อันนี้คือสิ่งที่ผมทำนะครับ ส่วนสอที่สามอันนี้สำคัญที่สุดนะครับสำคัญที่สุดและสำคัญในสำคัญเลย อันนี้ผมบอกเลยว่าเป็นสิ่งที่สำคัญจริงๆ คือการสร้างประสบการณ์ที่ดีให้กับเขาในระหว่างที่เขาเรียนและฝึกงาน ตรงนี้สำคัญนะครับ คนเราอย่างจิตใจผมอะผมบอกเลยจิตใจผมแข็งแกร่งมาก ผมลุยผมสู้หมด หัวแรกในชีวิตของผมนะครับ ลูกค้ากระชากผ้าออกแล้วเดินออกจากร้าน ผมอยากกลับไปทำอาชีพเดิมเลย อาชีพเดิมเลย เพราะว่าเราไม่ไหวกับสิ่งที่เกิดขึ้น นี่ขนาดใจใจผมอย่างนี้นะ แล้วถ้านักเรียนบางคนที่เป็นแพนิคล่ะครับ เราจะแก้ปัญหาเขายังไง จะทำไงเขาได้ไปต่อ เราต้องสร้างประสบการณ์ให้เขา สถาบัน Sxissors Academy ของเรานะครับ เลยสร้างร้านขึ้นมาหนึ่งร้านเพื่อจำลองสถานการณ์จริงให้เขา ให้เขาได้เจอประสบการณ์ที่ดีก่อนไปเจอประสบการณ์ที่แย่และดี อันนี้ต้องแยกนะครับ มีแย่และดีไม่ว่าใครก็แล้วแต่นะครับ ทุกคนเริ่มจากไม่เป็นจนเป็นและเก่ง อันนี้ต้องแยกออกนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าประสบการณ์ครั้งแรกของคุณตัดผมอะอย่างสมมุติอะคนเนี้ยตัดผมครั้งแรกอะคุณเจอลูกค้ากระชากผ้าออก แล้วเหวี่ยงของอะคุณจะรู้สึกไง คุณอยากไปต่อไหม อยากไปต่อไหมครับ อ่ะ นั่นคือทางเราเลยต้องล้อมเพื่อให้เป็นสอที่สามเพื่อสร้างประสบการณ์ที่ดีให้กับนักเรียนก่อน เช่น ผมจ้างหัวมาให้ตัด และหัวที่ผมจ้างมาให้ตัดนะครับ ผมบอกเลยว่าทุกคนทำข้อตกลงกับทางสถาบันเลยว่า ถ้านักเรียนของเราตัดพลาด ถึงขนาดโกนหัว คุณเอาเรื่องไหม ถ้าไม่เอาเรื่องโอเค ผมจ้างคุณ ถ้าเอาเรื่องผมไม่จ้าง คุณไปตัดที่อื่นให้เสียตังค์ และทุกคนที่ผมจ้างมานะครับ ตัดกับเรามาประมาณ หกเจ็ด ปีแล้ว สถาบันเราก่อตั้งมาครบ สิบ ปี นักเรียนทุกคนจะได้ไม่ต้องเจอปัญหาอย่างนี้ ผมเข้าใจการที่มันห่อเหี่ยวมากๆ ก่อนที่จะเป็นช่างอ่ะ มัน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 เป็นอะไรที่แบบ ทำไมชีวิตต้องมาเจอแบบนี้ด้วยวะ แต่ถ้าเราสร้างสิ่งดีๆให้เขา ให้เขามี passion ที่ดี ประสบการณ์ที่ดีของการตัดหัวแรก นักเรียนของผมนะครับ ถามได้เลยหัวแรกนี่ผมแทบจะประกบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างในการทำงานให้กำลังใจกัน ช่วยเหลือกัน อันนี้เป็นส่วนที่ดีนะครับ อย่างที่ผมบอกว่าเผื่อใครอยากจะเปิดโรงเรียนสอนตัดผมในอนาคต จะได้นำสิ่งตรงนี้ไปปรับปรุงให้เข้ากับของคุณ ไม่ใช่ว่าตัดดิ ตัดดิ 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 ก็คนมันตัดไม่ได้ จะให้ทำยังไงล่ะ เราต้องค่อยๆ โอเค ไม่เป็นไรลูก
ดูแล
อ่า ตัดเท่านี้นะ โอเค วันนี้เราทำดีแล้ว แต่ว่า
รู้เนี่ย
พรุ่งนี้
โจเนี่ยรู้จักกันหมดอะ
พี่ขอดีกว่านี้นะ
เพราะว่าไปไปร่วมงานไปทำงานกันมาหมด
กลับไปซ้อมต่อ แค่นั้นเองนะครับ ให้กำลังใจกัน
ก็จะคุยกันเล่นได้สนุก
ส่งเสริมกัน อันนี้คือหลักในการสอนตัดผมของผม ก็คือจะใช้สามสอตรงนี้นะครับ ใส่ใจสนใจและสร้างประสบการณ์ดีๆให้กับเขา
ไปตามร้าน
สร้างความมั่นใจให้เขาออกไป ซึ่งหลักๆแล้วนะครับ มันจะมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างไม่ อ่ะ ต่อให้คนไม่เป็นช่าง มันเป็นปัญหาโลกแตกมากนะครับ ใครเคยคิดไหมว่าจบไปแล้วอ่ะ จบไปแล้วเนี่ย เก่งแล้วเนี่ย จะตัดราคาเท่าไหร่ เคยคิดไหมครับ
แอดบาร์เบอร์
ข้างๆร้อยหนึ่งอ่ะ อันนี้แปดสิบ อันนี้สองร้อย ต้องตัดเท่าไหร่นะครับ ผมบอกเลยแบบสั้นๆ เมื่อกี้เวลาบีบมาแล้วก็คือ ให้คิด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของค่าเช่าได้เลยนะครับ คุณเช่า หนึ่งหมื่น ห้ามตัดกว่าหนึ่งร้อยบาท มานั้นคุณทำนาให้นก คุณเช่า สองหมื่น ตัดไปเลย สองร้อยยี่สิบ สองร้อยห้าสิบ คุณรอดแน่ ถ้าคุณเช่า หนึ่งหมื่น คุณตัด ห้าสิบ บาทเป็นไงครับ รวยไหมครับ รอดไหมครับ
ก็แบน
นั่นแหละครับ ก็คือหลักในการทำร้านตัดผม อันนี้ก็ฝากไว้คร่าวๆนะครับ ก็คือทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ สิ่งที่ทำตรงนี้ สิ่งที่บรรยายอย่างนี้ออกมาจากใจจริงๆ และอยากขอบคุณ BarberBrain ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่าง ขอบคุณงานดีๆ ขอบคุณพี่น้องช่างตัดผม ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมผลักดันวงการของเราให้เติบโตขึ้นไปในอนาคต ผมบอกเลยว่าอาชีพช่างตัดผมนะครับ ไม่ใช่ทางเลือกนะ แต่มันคือทางรอดนะครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะครับพี่เอนะครับคุณ Saksiri Jullakasean นะครับ